สวัสดีค่ะ ยายนุ้ยบ้านดงนะคะ วันนี้นะคะ จากคลิปที่แล้ว คุณสิงห์นะคะ บ้านดงพาตำกระท้อน วันนี้ยายนุ้ยบ้านดงนะคะ จะมาทะม่านตำบักตองปูปลาร้าแซ่บๆนะคะในสมตำบักตองบ้านเฮาขอหยาดเว้าเล่าวเด้อค่ะ ลิ้นบ่แข็งเว้าไทยบ่ได้ก็บ่บ่ซัดเนาะเว้าบ่ถ่องแต่น้อย
กี่เม็ดครับ
ขออนุญาตนี่ล่ะค่ะขออนุญาตโอ้ยลืมเว้าขออนุญาตเว้าเล่าวนี่ค่ะพริกสามเม็ดรสจัดจ้านว่าซั่นมื้อนี้โทษแบนเด้อคุณสิงห์โทษแบนเว้าเจ้าเว้าผิดแล้วพริกมันสิจัดจ้านจังใดอันนี้ยายนุ้ยสิพามาตำนะคะพริกจักเม็ดนะคะนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าค่ะเลขเก้าเก้ามงคลค่ะเก้าหน่วยแล้วค่ะเนาะกระเทียมบ่ต้องค่ะบ่มักกระเทียมค่ะตำบักต้องบ่มักใส่กระเทียมค่ะ นี่ต่อไปเคล็ดลับเด้อค่ะยายนุ้ยเคล็ดลับสิมาบอกต่อตำบ่ให้กระเด็นนะคะคุณสิงห์มื้อนั้นใส่ซ้ำนี่ค่ะโอ้ยบ่ได้รสชาติดอกรสชาติข่อยต้องสองซ้อนนะคะนี่น้ำตาลเสื่อมสองซ้อนน้ำตาลปี๊บนี่ค่ะสองซ้อนน้ำตาลนี่นี่นะมันสิสู้รสตัวนี้ให้มันหวานขึ้นให้แหลมขึ้นเอาแค่ซ้อนเดียวผงชูรสข่อยก็เอาซ้อนเดียวเขาบ่มักกินผงชูรสป๊าดซ้อนเดียวซั่นบ่มักกินผงชูรสตั้งซ้อนหนึ่งซั่นบางคนก็บ่ใส่เลยตำก่อนค่ะตำตำโปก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 ตำโปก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 อือเตะหูดังละค่ะบักพริกมันเป็นกินอย่างไรค่ะมันเป็นตดเด้กินบักพริกเมื่อเขาจะกินน้ำข่อยได้บ่ล่ะนี่คือเผ็ดแท้โอ้น้ำลายฟงดงดงนี่ค่ะก็สิทายบัดใดแซ่ไว้ทายบัดใดลูกค้ากับเขาค่ะเขาบ่บอกขั้นตอนต่างๆนะคะเพราะว่าคุณสิงห์มื้อนั้นบอกแล้วหรือจะบอกอีกไว้แม่ค่ะคนเขามาตำส้มตำเนาะมาซื้อส้มตำก็หันลงโคกโลดลืมแนะนำส่วนผสมตัวละเอาแนะนำทีหลังไปสิว่าเนาะอ่าบักตองนะคะบักตองอ่าบักตองนี่เฮาฝานเปลือกออกแช่น้ำเกลือไว้แล้วค่ะขาวจั๊วะเฮาเฮ็ดสะอาดน่ากินค่ะบ่คือคุณสิงห์เด้อค่ะเด้อผู้ชายเขาเฮ็ดฟ้าวๆเฮ็ดแซ่บๆใช้เวลาหน่อยๆนะคะส่วนผสมน้ำตาลผงชูรสแล้วก็น้ำตาลปี๊บนี่นะคะผักถั่วลิสงปูไอ้ปูว่าซั่นปูปูบ้านเจ้ากุ้งแห้งเอ้ปูเค็มน้ำกระเทียมดองข่อยรสกลมๆมันสิผสมผสานรสทุกอย่างให้กลมๆอยู่นี่กับน้ำมันนี่ค่ะนี่ค่ะภูมิใจเสนอนะคะยายนุ้ยตำสูตรปลาร้าสูตรโหน่งสูตรที่สี่นะคะใส่เครื่องทุกอย่างใส่ใส่กะปิดูเนี่ยค่ะใส่กะปิเขาใส่หมดแล้วเขาใส่อย่างอีกคือกะปิแล้วใส่น้ำกระเทียมดองน้ำตาลปี๊บเนาะเนี่ยสูตรเนี่ยค่ะสูตรในการตำอเนกประสงค์ทุกอย่างที่เขามา เขาเอาตำเนี่ยค่ะนี่เขาสิมาลองมันสิแซ่บปานใดท่านได้ซิมอยู่แต่มื้อนั้นท่านได้ตำให้ลูกค้ากินอยู่ว่ามันรสชาติจังใดเพราะเขาฮู้ว่ามันแซ่บอยู่แล้วมาค่ะมาย้ำย้ำย้ำค่ะ ทายไปทายไปแล้วลูกค้ากับเขาค่ะบ่ได้ทายตั้งแต่สองชั่วโมงที่แล้ว จนว่าสิค่ำหน้าแม่ค้าก็จนว่ายืมเบิดแล้วนี่นะ อย่ามาถ่าย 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 ท่านได้ปวดขี้เอา เอาลงเอาลงเอาลงพี่ค่ะ เออบ่สุภาพแล้วค่ะขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อท่านผู้ชมเด้อบ่สุภาพแล้ว โอ้ย คือม่วนแท้ว่าคลิปนี้ม่วนอีหลีพ่อใหญ่สิงห์ว่ามากวนข่อย เว้านำกันมื้อใดดีแต่กันขาแต่กันลูกค้าแล้วว่าโอ้ยเว้ากันให้คนหนึ่งขึ้นคนหนึ่งลงแหน่มันได้ขึ้นหรือขึ้นลงจั่งใดอะค่ะ จั่งซี้ล่ะค่ะเบิดมื้อคนหนึ่งทันได้ขึ้นเลยคนหนึ่งลงแล้วเอาคนหนึ่งทันได้ลงเลยคนหนึ่งขึ้นแล้ว เบิดมื้อว่าสิเลี้ยงลูกใหญ่บ่น้อสิบ่ได้ปะซะกันบ่ได้ล่ะค่ะ จานสิงห์ยายหนึ่งผัวเมียละเหี่ยใจสิเปิดอีกช่องหนึ่งอยู่ แต่เขาก็อยู่นำกันแล้วล่ะค่ะอยู่ไปเลี้ยงลูกใหญ่ เอาหน่วยเดียวก็พอค่ะนี่ สับแล้วนี่ค่ะนี่ลางคนเขาว่านั่นเอาเอาตอนน้อยๆเด้อค่ะซั่นแสดงว่าบ่เคยกินตำบักหุ่งเฮา ร้านเฮานี่ตำน้อยซอยน้อยบ่เอาซอยใหญ่เดะแต่มันบ่เข้าพริกเข้าเกลือเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ตอนน้อยๆมันสิเข้าพริกเข้าเกลือคนบ่มีแข้วก็ดูดๆๆอื่นดืดโลด นี่ แต่ว่าบ่แนะนำให้กินเม็ดเด้อค่ะเด้อเนื้อเนื้อตัวเนื้อมันได้อยู่แต่ว่าเม็ดมันบ่แนะนำให้กินอันตรายเด้อค่ะเด้อ เขาผ่าออก เจ็บท้อง บ่แนะนำเด้อค่ะดูดดูดดูดคายออกโลดเด้อค่ะเด้อหน่วยเดียวก็พอค่ะเอากินบ่เบิดเสียดายเครื่อง ต่อมา ต่อมาเด้อค่ะแล้วก็เขาสิตำเครื่องทุกอย่างอะสั่งนี่ไปยั่วเนาะค่ะเนาะ ข่อยสิตำจั่งซี้พี่ไผสิว่าข่อยบ่ ข่อยสิตำ มันสิแซ่บมันสินัวเข้ากัน นี่ข่อยสิใส่ปูซะก่อนข่อยล้างแล้วล่ะอีปูกระปูล้างแล้วใส่นี่แล้ว ปูอีกะปู นี่ค่ะอีกะปิ อีกะปิอีกะปิจะเครื่องซ้อน นี่ค่ะอีกะปิก่อนเด้อเคล็ดลับสิมาตำให้แซ่บๆเคล็ดบ่ลับดอกค่ะนี่ถ้าลับบ่บ่มาบอกกันดอกนี่ตำเลยค่ะบัดนี้ใส่ความเค็มใส่ซะกันก่อนให้มันนัวใส่ซะกันก่อนนี่ยายนุ้ยสิมาบอกตำบักกอกแซ่บๆอืม น้ำลายแตกโจกโจก ท้องแดดๆคุ เข้ากันไปบัดนี้แตกแล้วบ่ แตกไปยังบ่แตกเอาได้น้อยนึง แตกแล้วไป แตกแล้วบ่เห็นแล้วเอามันเข้าพริกเข้าเกลือแล้วแม่นบ่บัดนี้ท่านผู้ชม มาบัดนี้เฮามาใส่ อันนี้เพิ่มเข้าไป อืม บ่ลืมอันนี้อีกตัวละข่อยก็ได้ทันได้เฒ่าเลยโอ้เฒ่าแล้วบ่ ลืมกุ้งแห้ง กุ้งแห้งนี่เพิ่มความนัวเพิ่มสีสันนะคะกุ้งแห้งฝอย ถ้าสิเอากุ้งตัวใหญ่ๆโลละสี่ห้าร้อยเฮาก็บ่มีปัญญาดอกค่ะเนาะกุ้งฝอยไปก่อน อ้าวต่อไปหามเว้านะคุณสิงห์เจ้าหามเว้านะข่อยเว้าผู้เดียว มาเลยค่ะใส่ลูกครับกระบวยหนึ่งคลิปมึกยาเนี่ยข่อยบ่อดใจบ่เว้า คลิปนี้เจ้าก็หามออกนำข่อยข่อยเว้าผู้เดียว ปลาแดกปลาแดก เตะหูดังเลยค่ะ กินหอมหุยหุย แซ่บเขาสิเอากระบวยก่อนหนึ่งก่อนหนึ่งเด้อเต็มเต็มเด้อมันสิแซ่บบ่ เขาว่าห้วยข่อยบ่ได้กินน้ำเจ้าที่บอกว่าแซ่บจังไดก็ได้ตัวห้วยข่อยบ่เคยขี้ตัวเด้อ บอกให้เขาว่า ยายหนุ่ยบ่เคยขี้ตัวเด้อ ปกติแล้วเจ้าพอเจ้าเป็นไผเนาะ อ๋อบัดนี้น้ำนี่แซ่บไปบัดนี้นั่น มาค่ะบัดนี้ เทศนี้การว่าสิเฮ็ดตำปูตำปลาตำหยังสิใส่อันนี้นะคะเด้ออย่าเอาออกเด้อค่ะเอาไว้ให้จับก่อนค่ะนี่เขาก็ลืมบอก ยากแม่ค่ะกะข้าจะตำบักหุ่งขายพอดีเฮ็ดจังซั่นจังซี่ก็เอาลืม แต่ว่าลืมนี่ไปหยังเขาสิบ่เอาเอาออกค่ะนี่ไว้ให้จับเด้อเวลาตำลาวตำไทยไอ้ตำลาวตำ ตำ ตำป้าน่ะที่เขาเจ้าใส่บักเขือเอิกเขือคายเขือหยังอั่น ที่ใส่บักเขือเปราะนะคะตำแต่ละตำที่ คุณสิตำอิหยังก็แล้วแต่นี่อย่าเอาออกเดี๋ยวนี้ เอามีประโยชน์หยังเจ้าเว้ยเจ้าบ่ได้จับได้อันนี้เจ้าบ่ได้จับได้ดิเจ้าจับในมันได้ดิโอ้ยแม่ค้าเนี่ยก็ได้ กดหนีซะเนาะกดหนีซะเนาะท่านผู้ชมนี่โอ้ยจะฝากกดหนีเด้อซิมบักตอกก่อน โอ้ยน้ำลายแตกจวกๆมานี่แล้วเหรอได้แล้วเหรอได้นี่ นี่ค่ะเบิ่ง เป็นจะแซ่บวะค่ะบ่แดงเด้ อันจานซิงมื้อนั้นก็สีแดงๆเนาะเห็นบ่เคล็ดลับของเฮาแช่น้ำเกลือเด้อค่ะ เอาเสะให้เบิ่งจะสิมาซิมน้ำก่อน ใครเห็นน้ำข่อยนะ สิว่าคือโสโครกแต่ว่า ขออนุญาตค่ะขออนุญาต ขออนุญาตเป็นกุลสตรีนะคะขออนุญาตเป็นคนที่แบบมีการศึกษานิดนึงค่ะ อืมอีพ่ออีแม่ข่อย แซ่บซ้อนเดียวแซ่บป๊าบ ซูซี่นี่โอเคเลยค่ะ ให้เฮ็ดขายเด้อท่านผู้ชมเฮ็ดขายรวยเฮ็ดขายรวย นี่แม่ค้าคิดว่าที่สิเฮ็ดสิเฮ็ดสิเฮ็ดใส่กระปุกขายเฮ็ดติดตาแบรนด์เจ้าของก็คาแต่เฮ็ด คาแต่คิดสงสัยมันยังบ่รวย ชิมชิมชิม ตักออกมาท่านผู้ชมชิม มาแซ่บแห้งก็ได้กระดอแท้ แหมบ่ได้กินน้ำข่อยบัดนี้บ่อยากให้ท่านผู้ชมกินน้ำข่อยเด้ แซ่บคักแซ่บแน่ แซ่บบ่แบ่งไผให้เนาะนี่เนาะ อื ตำบักต้องปูปลาร้า ปลาแดกแซ่บ ปลาแดกซ้อนเดียว กะปิเครื่องซ้อน เฮ็ดให้แซ่บปานนี้บ่พี่น้องเอ้ยสูตรนี่เอาไปตำกินได้เด้อเอาสูตรนี้ไปตำกินได้เด้อ บ่ได้หวงสูตรเด้อค่ะเด้อมาบอกว่าแบ่งปันผู้ใดเฮ็ดขายค้าขายเอาสูตรข่อยไปใส่แหน่ โอ้ยแซ่บแฮง โอ้ยมาแซ่บคักแน่แถมพ่อใหญ่สิง เบิ่งข่อยห้อยอันนี้ก่อน ลูกกับขากันอยู่ค่ะอยู่ข้างหลังพุ่น จ้างขนมเบิดเป็นสอบกระสอบสองกระสอบแล้วโคกกับเบิด เสากล้วยกับเบิด ใช่ล่ะแล้วมันดอกเขาอยู่บ่มากวนเฮา เบิ่งกันหน่อยสิซิมให้เบิ่งนะคะเด้อโอ้ยแซ่บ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  อืมท่านผู้ชมท่านผู้ชมเบิ่งเบิ่งค่ะ อืม อืม ข้างล่างงวดก้อนเนาะ ข่อยซิมข่อยก็อืม บ่ถึกใจข่อยข่อยก็อยากซิมแหน่ซิมแหน่ มื้อนี้สุดใจข่อยหลายแซ่บคัก อีกคำนึงค่ะ อืม อีกคำนึง มันแซ่บคักแน่โอ้โอ้โอ้ คุณสิงซิมค่ะเราพูดเดียวกูไม่ให้เสื้อ มาคุณสิงซิมหมดเนี่ย
อันนี้ผมสิเว้าความจริงเด้
จ้าเงาโลดผมเป็นข่อยมันแซ่บมั้ยไหม
แต่ว่าสูตรนี้ใส่ขายบ่ได้เจ้า
แม่มันแซ่บคักเนี่ย ช้อนเดียวกับบวยเดียว นัวบ่ต้องเพิ่มหยังเลย รสจัดจ้าน แซ่บบ่ เอาเบื้องหน้าค่ะเอาอีกจักคำหนึ่งก็ได้ถ้าสงสัย
แซ่บครับแซ่บบ่มีหม้องติเลย
ถ้าถ้าสงสัยเอาอีกคำหนึ่ง ปาดปลาแดกสูตรซีเด้อค่ะเด้อ
พอดีครับ
ปลาแดกสูตรซีถ้าเฮ็ดได้คือเฮาเด้อ สุดยอดบ่ค่ะ
แต่ว่าบ่ แต่ว่าผมบ่มักเผ็ดปานใดมันกินบ่ได้หลาย
จะเป็นโรคกระเพาะบ่คือโรคปอด
บ่ บ่มักกินเผ็ด
โอ้โห
มักกินพอดี
ข่อยดิจิตจาดหน่อยนึงเลยค่ะนี่
อันนี้แซ่บครับเผ็ด
ปาดแซ่บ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 
ถ้าผมมักเผ็ดเนี่ยมักแซ่บ
ขอบคุณหลายๆเลยค่ะที่รับตนรับชมเด้อ
เอาๆ
ผิดพลาดประการใดก็ขอขอโทษขออภัย ยายหนุ่ยเว้าหลายปากปลาแดก สมแล้วเห็นว่านักขายตำบักหุ่ง
ยายยาย ยายหนุ่ยปากปลาแดกบ่
เออว่าอยู่ปากปลาแดก
เอาๆลาท่านผู้ชม
อีกคำหนึ่งค่ะลาท่านผู้ชมไปเด้อค่ะเด้ออีกอีกคำหนึ่งค่ะ อืมไม่กินน้ำกำ
มันกินอ่างเพิ่นหลาย
ปูยังแซ่บเออ อืมร่วมสุขหลายแซ่บ
เอาเอาลาท่านผู้ชมเด้อ
คลิปต่อไปอยากให้ตำยังให้เบิ้งเขียนข้อความมาบอกเลยค่ะคอมเมนต์มาบอก ขอบคุณหลายๆค่ะที่ตามและรับชมนะคะเด้อผิดพลาดประการใดขออภัยณที่นี้ค่ะ
ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับเด้อ
สวัสดีค่ะซับค่าบ่ได้บ่
บ่ครับ
ส่ง subscribe อย่างเดียวบ่อย่าลืม
ครับ
subscribe ด้วยค่ะเด้อค่ะ
ครับ
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ บอกพริกบอกพริกบอกพริก โอ้เขาก็บ่กินแล้วเนาะบอกพริกเนาะ
อืม
อืมพูดสิจับ อืม